สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะและสนับสนุนนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องที่ว่าใครมาบอกน้อง Vannida ว่าถึงเวลาถึงยามแล้วต้องมาบอกให้ลูกค้าหรือว่าบอกให้ทุกๆคนตื่นรู้นะคะ และให้ทำแต่ความดีนะคะ สร้างบุญบารมีให้เยอะๆนะคะ นั่นก็คือพญานาคค่ะ ไม่นานมานี้พ่อปู่เข้าฝันนะคะ เพราะว่าเรานั่งสมาธิไหว้ท่านแล้วก็ท่องคาถาท่านนะคะ ถึงบอกลูกค้าบอกทุกๆคนที่ดูไลฟ์นะคะว่า ท่องคาถาท่านและขอทรัพย์ท่านแล้วก็ให้ท่านให้บุญบารมีกับท่านนะคะ เราก็จะได้ตามที่เราปรารถนา รู้ไหมว่าน้อง Vannida ได้อะไรกลับมา น้อง Vannida ขอท่านขอให้ ประสบความสำเร็จในการงานในการเงินความรักสุขภาพและเวลา การงานการเงินลูกค้าเห็นกันทุกคนนะคะว่าขายดับขายดีมากและลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางทั่วโลกนะคะ แล้วก็ ความสุขนี้ไม่ให้พูดถึงนะคะว่าเรามีความสุขกันมากทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็มีเวลาให้กันเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีเวลาให้ลูกค้า 100% ที่ลูกค้าซื้อของก็ มาคุยหลังไมค์มาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็แนะนำไปนะคะ น้อง Vannida แนะนำไปให้ลูกค้าทุกคนนะคะ เท่าเทียมกันนะคะ น้อง Vannida ก็แนะนำให้แต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วแต่คนจะเอาไปใช้หรือว่าไม่ไปใช้ก็แล้วแต่คนที่เราคุยด้วยนะคะ แต่ก็กราบขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ไว้ใจและเชื่อใจนะคะ เราก็จะมาพูดว่าใครมาบอกน้อง Vannida ว่าต้องมาพูดและมาบอกให้ลูกค้าตื่นรู้ได้แล้วว่ามาบอกให้ทุกคนตื่นรู้นะคะว่าต้องทำดีเอาไว้สร้างบุญบารมีบุญกุศลนะคะ เพราะว่านรกสวรรค์มีจริง หลังความตายมีจริงนะคะ นั่นแหละค่ะก็เป็นพ่อปู่นะคะที่มาเข้าความฝันนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ดูผ่านไปนะคะ เพราะว่าทุกคนจะมารักมาชอบเราคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องจะบังคับใครมาเชื่อเราหรือว่ามาดูเราก็ไม่ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมหรือว่าแล้วแต่พี่ๆที่ดูนะคะ ถ้าใครเชื่อก็ทำตาม ถ้าใครไม่เชื่อก็ผ่านนะคะ ถ้าใครเชื่อก็ทำตามชีวิตก็จะดีมากยิ่งขึ้น บอกไว้เลยว่าตั้งแต่น้อง Vannida ไหว้พระนั่งสมาธิไหว้พ่อปู่มานะคะพ่อปู่นาคาแม่ย่านาคีมาก็ชีวิตดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นแหละค่ะ ไม่นานมานี้เองพ่อปู่เข้าฝันนะคะ ความฝันนั้นน้อง Vannida ลงไปเมืองบาดาลแล้วก็ไปเห็นถ้ำนะคะ แล้วก็ปากถ้ำก็จะมีพญานาคหนึ่งองค์นะคะอยู่ แล้วก็ ข้างๆพญานาคก็จะมีผู้ชายยืนอยู่ตรงนั้น เป็นผู้ชายที่หล่อมาก หล่อจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อนะคะ ก็มีเครื่องประดับเต็มนะคะ แล้วก็ใส่โจงกระเบนสวยหล่อมาก บอกว่าหล่อแล้วสวยมากนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ ท่านก็เอ่ยขึ้นมาว่าท่านเป็นพ่อปู่วิรูปักโขนะคะ และท่านก็บอกให้น้อง Vannida ว่ามาช่วยร้อยกำไลให้ได้ไหม เราก็คิดสักพักหนึ่งน้อง Vannida ก็คิดสักพักหนึ่งว่าไปร้อยกำไล แล้วเราก็ บอกตอบตกลงกับท่านไปได้ค่ะ พูดได้ค่ะปุ๊บ มืนตาปั๊บ แล้วก็ตกใจว่า แล้วฝันไปหาพ่อปู่วิรูปักโข ท่องคาถามาหลายปี แต่เราไม่รู้ว่าแต่ละท่านอะใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนเราไม่รู้เลย แล้วเราก็ไป search ดูว่าพ่อปู่วิรูปักโข ท่านที่เราเอ่ยชื่อ มาตลอดบูชาท่านตลอดนะคะ และก็หลายองค์ที่เราเอ่ยชื่อที่น้อง Vannida อัดคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเราก็มาดูว่าอ๋อพ่อปู่วิรูปักโขเป็นพ่อปู่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพญานาคทั้งหลายทั้งปวง แล้ว Vannida ก็ขอท่านว่าถ้าท่านหมายความว่าจะให้ลูกมาบอกผู้คนให้ตื่นรู้ให้รู้นรกสวรรค์มีจริง และให้ทำแต่ความดี แล้วก็ ให้ท่องคาถาท่าน แล้วก็ ขอทรัพย์กับท่าน แล้วก็ให้ บุญบารมีแก่ท่าน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ขนลุกขนพองทั้งตัว แล้วก็ขอให้ท่านมาเข้าความฝัน ท่านก็ ตอบว่าเราทำถูกต้องแล้วว่า เราออกมาพูดมาบอกทุกคนให้ตื่นรู้ วันนั้นที่พูดไปขนลุกขนพองแล้วขนลุกมากนะคะ ทั้งตัวแล้วก็ทั้งหัวด้วย น้อง Vannida ก็อยากมาเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนนะคะว่า ตื่นรู้นะคะว่าให้ทุกคนทำแต่ความดีนะคะ แล้วก็สร้างแต่บุญบารมีนะคะ เพราะว่าหลังความตายมีจริงนะคะ คลิปหน้าน้อง Vannida จะมาเล่าเรื่อง ว่าผีมีจริงไหมแล้วเคยเห็นไหมนะคะ อันนี้รับประกันได้ว่ามีจริงและเคยเห็นไหมเคยเห็นจ้ะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ ถึงจะเป็นกำลังใจให้แม่ค้าว่า โอเค ก็ยังมีคนที่สนใจและมีคนที่อยากรู้มากกว่านี้ว่า อย่าพลาดคลิปหน้าไปนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ต้องพลาดนะคะ เพราะว่ามีแต่สาระดีๆ ให้กับทุกคนที่อยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากฟังนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามจ้าสวัสดีค่ะ